19นะคะเจอบอกว่าข้อมูลชุดหนึ่งนะคะ เรียงจากน้อยไปมาก แล้วก็ให้ตัวเลขมาแบบนี้ก็คือเรียงไปเลยนะคะ เขาบอกว่ามีฐานนิยมค่าเดียว ฐานนิยมก็คือตัวที่ซ้ำกันเยอะที่สุดนะคะ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตก็คือ 5 จะมีค่าเป็นจำนวนเต็มที่น้อยที่สุดเท่ากับเท่าไหร่ อันนี้ให้เพิ่มลงไปนะคะว่า b เนี่ยจะมีค่าที่เป็นจำนวนเต็มที่น้อยที่สุดเท่ากับเท่าไหร่ ซึ่งเราก็ต้องมาดูก่อนตัวแปรนะคะ ตอนนี้ติดอยู่ที่ 2 ที่ก็คือติดอยู่ที่ A แล้วก็ติดอยู่ที่ B นะคะ A ในที่นี้เป็นอะไรได้บ้าง ถ้าเรียงจากน้อยไปมาก อย่าลืมนะคะ สิ่งสำคัญก็คือฐานนิยมจะต้องมีแค่ค่าเดียว เพราะฉะนั้น A ก็จะเป็นได้ตั้งแต่ 1 2 3 ถามว่า A เป็น 4 ได้ไหม A เป็น 4 ไม่ได้นะคะ เพราะว่าถ้า A เป็น 4 เนี่ย แปลว่าฐานนิยมอ่ะก็จะมี 2 ค่า คือมีทั้ง 1 และมีทั้ง 4 ซึ่งไม่ได้ ในปัจจุบันนะคะ หลักสูตรใหม่เนี่ยเขาเปลี่ยนไปแล้วว่าฐานนิยมจะต้องมีได้แค่ค่าเดียวเท่านั้น ดังนั้นเนี่ยเป็นได้มากสุดคือ 3 ตัว แต่ถ้าถามว่าฟันธงเลยได้ไหมว่าจะต้องเป็นเลขอะไร อันนี้เรายังตอบไม่ได้นะคะ ยังตอบไม่ได้ เพราะฉะนั้น เรามาดูประโยคถัดมานะคะ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตเท่ากับ 5 ค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะคะ ก็คือ x bar เท่ากับ sigma x นะคะ ส่วนด้วย n x bar เท่ากับ sigma x ส่วนด้วย n ซึ่ง x bar เนี่ยก็คือค่าเฉลี่ย ค่าเฉลี่ยมีค่าเป็น 5 sigma นะคะ sigma แปลว่าผลบวก ก็แปลว่าข้อมูลทุกตัวเนี่ยมาบวกกัน ซึ่งอันนี้มี 3 ตัวนะคะ a กับ b ยังไม่ต้องแทนค่า เพราะว่าโจทย์ไม่ได้บอกมาชัดเจนว่ามันจะต้องเป็นเลขอะไร 1 มีอยู่ 3 ตัวก็รวมกันเป็น 3 4 มีอยู่ 2 ตัวก็รวมกันเป็น 8 แล้วก็มี 5 6 8 10 นะคะ แล้วก็เหลือ a กับ b แล้วก็เอามาบวกเข้าให้เรียบร้อย แล้วก็ทั้งหมดมี 11 ตัว เราก็เลยส่วนด้วย 11 นะคะ ย้าย 11 ขึ้นไปคูณกับ 5 ตรงนี้ก็เลยมีค่าเป็น 55 อ่ะ คราวนี้ 8 กับ 8 นะคะ 8 1 8 8 2 16 16 อันนี้รวมกับอีก 3 นะคะ 16 กับ 3 ก็เป็น 19 19 รวมกับ 11 ตรงนี้ก็กลายเป็น 30 บวกกับ 10 ตรงนี้ก็กลายเป็น 40 ก็จะได้ว่าเป็น 40 บวก A แล้วก็บวก B ดังนั้นนะคะ ย้าย 40 ไปลบกับ 55 ก็จะได้ว่ามันคือ 15 เท่ากับ A บวก B ความหมายก็คืออะไรก็ไม่รู้อะที่เป็นเลข 2 ตัวนะคะ รวมกันแล้วมีค่าเป็น 15 ดังนั้นเราก็จะลองมา หาดูว่ามีเลขอะไรบ้างนะคะ ที่เป็นจำนวนเต็ม ซึ่งถามว่าจำนวนเต็มเป็นติดลบได้ไหมจำนวนเต็มเนี่ยติดลบได้นะคะ เพียงแต่ว่าค่าที่ต่ำที่สุดของเราเนี่ยมันเป็น 1 แล้วดังนั้น a กับ b ไม่สามารถติดลบได้นะคะ แต่ถ้าเป็นประเภทของจำนวนเต็มเฉยๆเนี่ยติดลบได้ไม่มีปัญหา คราวนี้เราก็มาดูว่ามีเลขอะไรบ้างนะคะ ที่บวกกันแล้วมีค่าเป็น 15 ก็จะมี 1 นะคะกับ 14 มี 2 กับ 13 มี 3 กับ 12 มี 4 กับ 11 มี 5 แล้วก็ 10 แล้วก็มี 6 แล้วก็ 9 มี 7 แล้วก็ 8 ซึ่งตอนนี้หมดแล้ว เพราะว่าถ้าเราขยับมันก็จะเป็น 8 กับ 7 ซึ่งมันก็จะวนมาเป็นคู่เดิมนะคะ ดังนั้นเขาถามว่า b ที่ต่ำที่สุดเนี่ยเท่ากับเท่าไหร่ เราก็ต้องมาดูที่ a ก่อนถูกไหม a เนี่ยเป็นได้ที่ 1 2 3 เพราะฉะนั้นกรณีที่สามารถเป็นได้คือกรณีที่ 1 2 แล้วก็ 3 1 2 3 คราวนี้ เขาถามว่า b ที่น้อยที่สุดมีค่าเป็นเท่าไหร่ คือถ้า a เป็น 1 b ก็จะเป็น 14 ถ้า a เป็น 2 b ก็จะเป็น 13 ถ้า a เป็น 3 b ก็จะเป็น 12 นะคะ ดังนั้นอันเนี้ยมันจะไม่มีในคำตอบเนาะ ในช้อยมันไม่มีนะคะ เราจะต้องตอบว่าค่า b ที่น้อยที่สุด ถ้าอยากได้ b ที่น้อยที่สุดแปลว่าต้องให้ a มีค่าสูงสุดนะคะ เพราะถ้า a สูงสูงเห็นไหม b ก็จะต่ำลง แต่ว่าถ้า a ต่ำค่า b ก็จะสูง ก็จะได้ว่าค่า b ที่น้อยที่สุดเนี่ยคือ 12 นะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้คือ 12 แต่ว่ามันไม่มีใน choice นะคะ ไม่มีใน choice